แรกว่าแรกว่า
นะ
แรกกับเจ็บโป๊ะ
เออไอเกมไปที่สี่ทีไป
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
สี่ทีเร็ว
ไม่ไหวแล้ว ทำไมจะทำโหดีว่า
กระโดด
ตีเด้งตีเด้งเนาะ
ใช่ไหมแล้วข้อมือนี่ยี่สามเองนะ
คิดถึง
เออแต่ก็ที่แบบ
ซ่อมก็ตีไม่ได้แล้ว
ทำไมอะบอกเขาหนักเหรอ
อืมซ่อมไปมันก็ขึ้นได้เบาอ่ะเป็นไม้ซ้อมแล้ว
เอาเป็นเป็นไม่เป็น
ตบก็ตบดีเลยพี่ตบตีที่ไหนเลย
ใช่ไหม มันมันยังไม่ชินนะดิ
หาตียากนี่
เออแต่สมัยก่อนจำได้เลยว่าตอนนี้เวลาตกแล้วโอ้โห ทั้งวางทั้งอะไรนะ
ติดติด ติดมากนี่วางหกตามน้ำหนักมือเลย
ใช่ไหม
โอ้โหเอามามามาชอบชอบชอบ
ใช่
เฮ้ยตอนนี้คือหาไม้อย่างนี้ได้นะ
แต่ที่มา
แต่มันเด้งมันเด้งด้วยแหละแล้วแบบโห กดทีติดเลยอะ หนึ่งวันตกประมาณเดือน แบบกูกดที่มันเหมือนมันเด้งพูดแล้วก็จะกลับมาเร็วมากเลย
อ่า ใช่
คิดถึง แต่ได้
เหนื่อยไหมพี่
นิดหน่อย พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอ
ขนาดไอโวเทค ขนาดโวเทค
อ๋อ
ไอตัวนั่นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
ตอนแรกกะว่าจะซื้อ ลองเดี๋ยวค่อยซื้อไม้แบบ เอามาไม่ซื้อ แต่มาเดี๋ยวต้องซื้อเท้ากันแล้ว
ยังไม่ซื้ออ่ะใช้ของก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าใคร สมัยไหน
อ๋อไปเรื่อย
วัน
ไปเรื่อยไปเรื่อย
สองปีสามวัน
ดูรีวิวไปเรื่อย
เออ มันต้องขึ้นบินอ่ะถึงจะ
พี่ใช้ยังไงสีแดง
ไปล้างเข้าล้างให้มันไม่
เอ็กโบโห
ไม่ใช่
ผมยี่เน็กป่ะ
โยเทค อะไรวะเนี่ยที่คนเป็นตัวเอ
เอเหรอ
เอเอโอเค
อ๋อ
ตัวเอ
ไอ
แอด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 
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอไอมันคืออะไรวะโซนิกโซนิกอะไรอย่างโซนิกโซนิก
เดี๋ยวลองดูดิ
อ๋อ
เดี๋ยวลองดูดิ อะไรวะ
โซนิกอะพี่แอโร่แอโร่เออ ไอ อาร์ โอแอโร่โซนิกเออนี่ครับ อันนี้
มันมีอยู่มันมันมีอยู่แค่อันเดียวนี่แหละ ที่ที่ร้าน
โซนิก
ไปทางนู่นเลยเมืองทองไอเมืองทอง ไม่เข้าห้าง
ผมมาแล้วถ้าเป็นสีเริ่มบ่อยกันเพราะมันมีเยอะ
ใช่ไหม กลัวกลัวต้องตีหัว ทำได้เลย ก่อนตีหัวคน แต่พี่ตีเขาทำงานก่อน
โอ้คนตกแรง ตกจนตกติด ตกแล้วเข้าเขาอะง่ายตกติดตกติด สี่ปีก็
เดี๋ยวเดี๋ยวที่หน้าเดี๋ยว
ทั้งสองครั้งไม่อยู่เลย ที่ตีบอกเลยเนี่ยบิ๊กหนึ่งโอเคมานี้เท่าไหร่สองวะ สองครั้งว่าผมว่า
อาทิตย์นี้สองครั้ง
ตีผมตีแค่สองครั้งไม่ไหวแล้ว
รวมแล้วก็ รวมแล้วแค่เนี้ย
รอโอ้ยตี
ลองที่ระบบลองไปเดี๋ยวนั่งนั่งไม่ได้นะ
นะ พรุ่งนี้ไม่ต้องตีหรอกครับ
แต่ว่าวันอาทิตย์มันนัดไปแล้วไง
อ๋อ
ก็ลองลองลองไปซ้อมเอ็นใหม่ไปขึ้นเอ็นใหม่
ลองดู เดี๋ยวนี้ไม้ ออกมาเป็นแฟชั่นเขาไม่ซื้อมาตามแฟชั่น
ใช่
แฟชั่นแฟชั่น แต่วันนี้ก็ เล่นเลย
ตีไหนข้อมือ ตีแต่นั้นแหละเปลี่ยนไม่ได้
อืม แต่มันผมว่า น้ำหนักมันบางมันผ้าแบบ
เขาเรียกมันมันมันคือตี แต่มันก็ห่างไปนานแล้วมันฉีกไหม
คือไม้เบาตอนแรกผมคิดว่ามันไม่เหมือนไม้เบาสมัยก่อนเฮ้ยสมัยนี้สมัยนี้มันไม่รู้อะมันสู้ทำไม ไม่ออกไม่ออกไม่ออกหรือว่ามันที่ที่เป็นนุ่มด้วย เออมันไม่ออกเลยแบบตีไป
มันมันขึ้นได้เท่าไหร่เองนะ
แต่ต้องรับยาก โดนตกออกมามันก็มันก็ไม่เล่นเลย
ไม่รู้ว่ามันมัน ไม่ได้
ผมจำได้ยี่สิบเจ็ดเฮ้ยยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบสี่ป่ะ นี่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่หรอไม่ยี่สิบเจ็ดหรอ
ยี่สิบสี่
หรอ
ไม่ใช่ยี่ยี่สิบสี่
หรอ
จริง
เคยขึ้นยี่สิบห้าเลยนะ มาเนี้ยสูงสุดผมเคยขึ้นยี่สิบห้า
สี่ยู เดี๋ยวลองดูดิ
สี่โล
เดี๋ยว
ไม่ใช่เลย แต่มันหนักแค่เจ็ดสองนะ
โอ้โหแก่เลย
เกี่ยวเลย
เออ ลองเลย จริงๆเรา ตีตีมาเป็น
อยู่อยู่ก็อยู่ก็แบบ
ยี่สี่
ผมว่าไม่เหมือนกัน
เนี่ย ใช่ป่ะ สี่มันเป็นพวกเลย
เออขึ้นเกมแบบ ขึ้นไปยี่ห้า
โอ้ยน่ากลัวนะไอ้พวกขึ้นเกม
โอ้ยมองได้ไม่มียังขึ้นที่เจ็ด
โอ้นี่
แต่มันมาก็ไป
เออเรามัน ที่
โอ้สมัยนั้นไม้สีดำโคตรแรงสมัยไม้ไม้สีดำถูกเนี่ย
ได้ ได้ ตอนนี้โอ้โหอยู่นี่ไปไปไปดูนะ
แต่ไม้โกเล่นออกเลย หกพัน
เหนื่อยแล้วค่ะ
มัน
พี่เขารออยู่พี่เขาจะเล่นอีก
ทำไม
อ่าเฮ้ยอย่าโยนดิเหนื่อยแล้วค่ะ พี่เขาน่าจะไม่สนุกกันหนู